สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวของเรา และต่อไปนี้คือช่วงเวลาของการสรุปข่าวประจำวันจากทั่วประเทศไทยและนานาชาติ วันนี้มี ห้า ประเด็นสำคัญที่ต้องติดตาม ไทยระงับข้อตกลงสันติภาพหลังเกิดเหตุ ระเบิดบริเวณชายแดน กองทัพอากาศประกาศยุติความร่วมมือกับกัมพูชา เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก และกริเพนเข้าสู่สถานะพร้อมรบ สื่อยักษ์ใหญ่อังกฤษ บี บี ซี สะเทือน หลังผู้บริหารระดับสูงสองคนลาออกเพราะบิดเบือนคำพูดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ สภาคองเกรสสหรัฐเปิดโปงขบวนการแอนติฟาที่วางแผนก่อเหตุโจมตีติดอาวุธ ขณะที่ เอฟ บี ไอ ถูกกล่าวหาว่าปกปิดข้อมูล ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศคืนเงินภาษีในรูปแบบเงินสด สองพัน ดอลลาร์แก่ประชาชนทุกคน ถือเป็นมาตรการประวัติศาสตร์ที่เคยหย่าระบบเศรษฐกิจโลก ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของสถานการณ์ที่สะท้อนความตึงเครียดจากภูมิภาคอาเซียนไปจนถึงสหรัฐอเมริกา เรื่องราวแรกที่เราจะพาทุกท่านไปติดตามเริ่มต้นขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษเหตุการณ์ระเบิดบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บสองนาย นำไปสู่คำสั่งเด็ดขาดของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลให้ระงับข้อตกลงสันติภาพทันที ติดตามรายละเอียดทั้งหมดในข่าวแรกของวันนี้ครับไทยระงับข้อตกลงสันติภาพหลังเหตุระเบิดชายแดนบาดเจ็บสองนาย หลังเกิดเหตุระเบิดบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดศรีสะเกษซึ่งทำให้ทหารไทยสองนายได้รับบาดเจ็บสาหัส นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลได้มีคำสั่งด่วนให้ระงับการดำเนินงานตามข้อตกลงสันติภาพระหว่างสองประเทศทันที เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายลงนามในถ้อยแถลงร่วมกัวลาลัมเปอร์ว่าด้วยสันติภาพความร่วมมือและความรุ่งเรืองซึ่งมีเป้าหมายเพื่อสร้างความไว้วางใจและลดความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนนายอนุทินกล่าวต่อผู้สื่อข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าการระเบิดครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าความเป็นปฏิปักษ์ต่อความมั่นคงของชาติไทยยังไม่หมดไปดังนั้นรัฐบาลจำเป็นต้องระงับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสันติภาพทั้งหมดจนกว่าสถานการณ์จะชัดเจนพร้อมย้ำว่าทุกหน่วยงานจะต้องดำเนินการตามผลประโยชน์ของชาติเท่านั้นโฆษกรัฐบาลนายสิริพงษ์อังกาสกุลเกียรติยืนยันว่าถ้อยแถลงร่วมดังกล่าวถูกระงับชั่วคราวรวมถึงแผนการปล่อยเชลยศึกกัมพูชาจำนวนสิบแปดนายในวันที่สิบสองพฤศจิกายนก็ถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดเขาระบุว่ารัฐบาลไทยไม่สามารถยอมรับเหตุการณ์เช่นนี้ได้และจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับการคุกคามใดๆในขณะเดียวกันฝ่ายกัมพูชายังคงประกาศยืนหยัดต่อข้อตกลงดังกล่าวโดยรัฐมนตรีกระหม่อมรัตราดารารอดกล่าวว่ากัมพูชายังคงยึดมั่นในการสร้างชายแดนให้เป็นพื้นที่แห่งสันติภาพและมิตรภาพและเรียกร้องให้ไทยปล่อยตัวทหารกัมพูชาทั้งสิบแปดนายที่ถูกควบคุมตัวหลังการสู้รบเมื่อเดือนกรกฎาคม เพื่อให้พวกเขาได้กลับบ้านตามหลักมนุษยธรรมระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตามรัฐมนตรีกลาโหมไทยพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์สั่งระงับแผนการปล่อยตัวดังกล่าวออกไปโดยไม่มีกำหนดพร้อมระบุว่าจะดำเนินการสอบสวนอย่างละเอียดเพื่อหาต้นตอของระเบิดและจะใช้มาตรการที่เข้มงวดหากพบว่ามีการวางระเบิดโดยเจตนาเพื่อทำร้ายทหารไทยสถานการณ์ดังกล่าวทำให้บรรยากาศบริเวณชายแดนกลับมาตึงเครียดอีกครั้งกองกำลังรักษาความมั่นคงได้เพิ่มการลาดตระเวนและเข้มงวดในการตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงต่อกับระเบิดขณะที่ประชาชนในพื้นที่ชายแดนต่างเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและหวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยเร็วจากเหตุระเบิดเพียงครั้งเดียวความไว้วางใจที่พยายามสร้างขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมากลับถูกสั่นคลอนอย่างหนักและขณะนี้สายตาของทั้งประเทศกำลังจับจ้องไปยังการตอบสนองของกองทัพอากาศไทยซึ่งได้ส่งสัญญาณชัดเจนถึงความพร้อมในการปกป้องอธิปไตย กองทัพอากาศไทยประกาศพร้อมรบยุติสันติภาพ เอฟ สิบหก และกริเพนเข้าสู่สถานะสแตนบายหลังจากเหตุระเบิดชายแดนสร้างความสั่นสะเทือนในหมู่ทหารและประชาชนกองทัพอากาศไทยได้ออกแถลงการผ่านเพจทางการระบุว่าขอยุติการดำเนินการตามข้อตกลงระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาทั้งหมดจนกว่าการกระทำใดๆของฝ่ายกัมพูชาที่เป็นปฏิปักษ์ต่อความมั่นคงของชาติจะยุติลงอย่างสิ้นเชิงข้อความดังกล่าวถูกเผยแพร่เมื่อช่วงเย็นและถูกมองว่าเป็นสัญญาณที่ชัดเจนถึงท่าทีใหม่ของกองทัพไทยต่อสถานการณ์ชายแดน ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ชาวเน็ตจำนวนมากได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือดหลายคนกล่าวว่านี่คือเวลาที่ประเทศไทยต้องแสดงจุดยืนอย่างชัดเจน บางรายถึงกับเรียกร้องให้กองทัพอากาศจัดการตอบโต้ด้วยกำลังเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของชาติเสียงส่วนใหญ่สะท้อนความรู้สึกของประชาชนที่เชื่อว่าความอดทนของไทยได้มาถึงขีดสุดแล้ว ในวันเดียวกันกองทัพอากาศยังได้เผยแพร่ภาพการฝึกซ้อมของนักบินรบพร้อมคำบรรยายว่าเหล็กจะกล้าได้ต้องผ่านไฟนักรบฟ้าไทยจะยิ่งใหญ่ต้องผ่านการฝึกภาพดังกล่าวแสดงให้เห็นการฝึกยุทธวิธีทางอากาศขั้นสูงของเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก และกริเพนภายใต้แผนประเมินขีดความสามารถประจำปี สองพันหกร้อยหกสิบเก้า การฝึกครั้งนี้ได้รับการตีความว่าเป็นการแสดงพลังและขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยในการปกป้องอธิปไตยเหนือท้องฟ้านายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลให้สัมภาษณ์อีกครั้งโดยยืนยันว่าตนเห็นด้วยและสนับสนุนการดำเนินงานของกระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพอย่างเต็มที่เขากล่าวว่าทุกสิ่งต้องหยุดจนกว่าสถานการณ์จะชัดเจนและได้สั่งการให้ทุกหน่วยปฏิบัติตามสิ่งที่ประเทศไทยต้องการโดยเคร่งครัดพร้อมย้ำว่าการเป็นปฏิปักษ์ต่อความมั่นคงของชาตินั้นไม่ได้ลดลงดังนั้นรัฐบาลจะไม่สามารถดำเนินการใดๆที่อาจทำให้ประเทศไทยตกอยู่ในความเสี่ยงได้อีกขณะนี้เครื่องบินรบของไทยถูกวางกำลังในพื้นที่ยุทธศาสตร์ภาคอีสานและชายแดนตะวันออกเพื่อเตรียมพร้อมปฏิบัติการหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเสียงจากกองทัพอากาศถือเป็นสัญญาณว่ากองทัพไทยไม่เพียงเฝ้าระวังแต่พร้อมจะตอบโต้ทันที หากความปลอดภัยของประเทศถูกละเมิดจากถ้อยแถลงและภาพการฝึกที่ถูกเผยแพร่ทำให้ประชาชนจำนวนมากเกิดความเชื่อมั่นและรู้สึกภาคภูมิใจในกองทัพไทยขณะเดียวกันสถานการณ์ยังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเพราะความเคลื่อนไหวนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนสมดุลความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้านอีกครั้ง จุดเปลี่ยนของสันติภาพและท่าทีใหม่ของรัฐบาลไทยเหตุระเบิดที่ชายแดนศรีสะเกษไม่เพียงสร้างบาดแผลให้กับทหารสองนายแต่ยังเป็นเหมือนเสียงระเบิดที่ทำลายสะพานแห่งความไว้วางใจระหว่างไทยกับกัมพูชาข้อตกลงสันติภาพที่เพิ่งลงนามไปเมื่อไม่กี่วันก่อนเหมือนจะกลายเป็นเพียงกระดาษที่ไร้น้ำหนักเมื่อความเป็นจริงในพื้นที่ยังเต็มไปด้วยระเบิดซ่อนอยู่ใต้ผืนดินและความหวาดระแวงที่ยังไม่เคยหมดไปจากหัวใจของคนสองฝั่งการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลในการสั่งระงับข้อตกลงสันติภาพถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าไทยจะไม่ยอมถูกยั่วยุหรือถูกทดสอบอีกต่อไปท่าทีที่แข็งกร้าวนี้สะท้อนการเปลี่ยนผ่านของรัฐบาลจากแนวทางประนีประนอมสู่การปกป้องศักดิ์ศรีและผลประโยชน์ของชาติในแบบที่ประชาชนจำนวนมากรอคอยมานานเพราะตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเสียงของประชาชนชายแดนที่ต้องอยู่กับความเสี่ยงของทุ่นระเบิดและการรุกล้ำถูกเพิกเฉยมาหลายครั้งขณะเดียวกันการออกมาแถลงของโฆษกรัฐบาลและกระทรวงกลาโหมว่าไทยจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับเหตุการณ์นี้ยังสะท้อนความพยายามฟื้นฟูภาพลักษณ์ของรัฐไทยในสายตาประชาชนการระงับการปล่อยเชลยศึกกัมพูชาทั้งสิบแปดนายไม่ใช่เพียงการชะลอทางเทคนิคแต่คือการหยุดเพื่อประเมินว่าใครคือผู้ละเมิดความไว้วางใจและใครคือผู้รักษาคำพูด การเคลื่อนไหวนี้ยังเป็นบททดสอบสำคัญของการเมืองภายในเพราะอนุทินในฐานะผู้นำรัฐบาลต้องแสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดท่ามกลางแรงกดดันจากทั้งสังคมและฝ่ายความมั่นคงเขาไม่สามารถเลือกความนิ่งเฉยเหมือนที่ผ่านมาได้อีก เนื่องจากทุกการตัดสินใจตอนนี้มีผลต่อภาพลักษณ์ของไทยในระดับภูมิภาค ในระดับระหว่างประเทศการระงับสันติภาพอาจถูกมองว่าเป็นก้าวถอยหลังของอาเซียนแต่ในอีกมุมหนึ่งมันสะท้อนความจริงว่าความสงบไม่อาจสร้างได้ด้วยถ้อยคำสวยงามหากในสนามจริงยังมีเสียงระเบิดและกับดักใต้ดิน เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านและประชาคมโลกเห็นว่าประเทศไทยยังคงยึดมั่นในอธิปไตยและไม่ยอมให้ใครล้ำเส้นสัญญาณที่ออกมาจากทำเนียบรัฐบาลครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงคำสั่งทางการบริหารแต่เป็นถ้อยแถลงที่ส่งตรงถึงประชาชนชายแดนว่าประเทศไทยจะไม่ปล่อยให้พวกเขาอยู่ลำพังอีกต่อไป การตัดสินใจหยุดสันติภาพครั้งนี้อาจดูรุนแรงแต่สำหรับคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนี่คือคำยืนยันว่ารัฐบาลเห็นและได้ยินพวกเขาแล้วหลายฝ่ายคาดว่าขั้นตอนต่อไปของไทยจะเป็นการทบทวนยุทธศาสตร์ชายแดนทั้งหมด ตั้งแต่การเก็บกู้กับระเบิดการลาดตระเวนการเสริมกำลังป้องกันไปจนถึงการเจรจาครั้งใหม่ที่อาจเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเพราะหลังจากระเบิดลูกนั้นเส้นแบ่งระหว่างคำว่าสันติภาพและศักดิ์ศรีได้ถูกขีดขึ้นอย่างชัดเจนกองทัพอากาศ กับสัญญาณแห่งศักดิศรีที่กลับมาดังก้อง เมื่อรัฐบาลตัดสินใจหยุดข้อตกลงสันติภาพ เสียงต่อมาที่ดังขึ้นมาจากฟากฟ้า ก็คือเสียงของกองทัพอากาศไทย แถลงการสั้นแต่ชัดเจนของหน่วยงานนี้ว่ายุติข้อตกลงกับกัมพูชาทั้งหมด จนกว่าภัยคุกคามจะยุติลง ไม่เพียงเป็นคำประกาศทางการทหาร แต่ยังเป็นถ้อยคำที่ปลุกหัวใจของผู้คนในประเทศ ให้กลับมาภาคภูมิใจในพลังปกป้องแผ่นดินอีกครั้ง การเผยแพร่ภาพฝึกซ้อมของนักบินรบพร้อมคำขวัญเหล็กจะกล้าได้ต้องผ่านไฟ สะท้อนถึงจิตวิญญาณของกองทัพที่ไม่ยอมแพ้ต่อแรงกดดันทางการเมือง หรือภัยคุกคามจากภายนอก เครื่องบิน เอฟ สิบหก และกริเพนที่ถูกวางกำลังในสภาพ พร้อมรบกลายเป็นสัญลักษณ์ของความตั้งมั่น ไม่ใช่เพื่อการรุกราน แต่เพื่อแสดงว่าประเทศไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยของตนทุกเมื่อ ในโลกยุคปัจจุบัน การสื่อสารของกองทัพไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามรบ แต่ยังอยู่ในสนามของความคิดเห็นสาธารณะ การเคลื่อนไหวของเพจทางการกองทัพอากาศที่ได้รับเสียงตอบรับล้นหลาม แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อสถาบันทหาร ซึ่งยังคงยืนหยัดเป็นเสาหลักของชาติ หลายคนแสดงความเห็นในเชิงสนับสนุนให้กองทัพดำเนินการอย่างเข้มแข็ง เพราะมองว่านี่คือช่วงเวลาที่ไทยไม่อาจนิ่งเฉยต่อการละเมิดซ้ำซาก การตอบสนองของประชาชนเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเกิดจากความรู้สึกสะสมที่ต้องเผชิญกับความไม่มั่นคงมานาน ผู้คนในภาคอีสานที่อยู่ใกล้แนวชายแดนเข้าใจดีที่สุดว่าความสงบแท้จริงไม่อาจเกิดได้ หากอีกฝั่งยังไม่ยอมวางอาวุธ ดังนั้นทุกถ้อยคำจากกองทัพอากาศ จึงกลายเป็นเหมือนเสียงแทนใจของผู้คนจำนวนมาก นอกจากนี้การแสดงพลังของกองทัพอากาศยังส่งผลในเชิงการเมืองระหว่างประเทศ เพราะเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าประเทศไทยพร้อมจะปกป้องตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาแรงกดดันจากใคร การเตรียมพร้อมของฝูงบินทันสมัยเช่น เอฟ สิบหก และกริเพน จึงมีนัยยะทางยุทธศาสตร์อย่างมากในภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ความขัดแย้งชายแดนสามารถลุกลามได้ทุกเมื่อ ภายใต้สถานการณ์นี้รัฐบาลและกองทัพไทยดูเหมือนจะอยู่ในแนวร่วมเดียวกัน คือการย้ำว่าอธิปไตยของชาติไม่ใช่เรื่องต่อรอง คำพูดของนายกรัฐมนตรีอนุทิน ที่บอกว่าทุกสิ่งต้องหยุดจนกว่าจะมีความชัดเจน กลายเป็นการมอบอำนาจเชิงสัญลักษณ์ให้กับเหล่าทัพในการกำหนดท่าทีอย่างอิสระ เพื่อปกป้องความมั่นคงในระยะยาว เสียงจากฟ้าไทยจึงไม่ใช่เพียงการซ้อมรบ แต่คือการประกาศศักดิศรีต่อสายตาโลก กองทัพอากาศแสดงให้เห็นว่าพลังแห่งความพร้อมนั้นไม่จำเป็นต้องแปลว่าความรุนแรง แต่คือความมั่นใจว่าชาติยังคงยืนหยัดอยู่ได้ด้วยความกล้าหาญและวินัย ขณะเดียวกันการเคลื่อนไหวนี้ยังส่งผลต่อความสมดุลของอำนาจในภูมิภาคอาเซียน เพราะทุกประเทศเพื่อนบ้านย่อมจับตาอย่างใกล้ชิดว่าประเทศไทยจะเดินหน้าในทิศทางใดต่อไป การแสดงพลังของกองทัพอากาศจึงไม่เพียงเป็นการเตือนต่อฝ่ายตรงข้ามแต่ยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพันธมิตรในภูมิภาคว่าประเทศไทยจะไม่ปล่อยให้สันติภาพถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอีกและในขณะที่เสียงเครื่องบินรบดังสะท้อนบนท้องฟ้าอีสานความเคลื่อนไหวทางการเมืองระหว่างประเทศก็เริ่มสั่นสะเทือนเช่นกันเพราะจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรากำลังหันสายตาไปยังโลกตะวันตกที่ซึ่งสื่อยักษ์ใหญ่อังกฤษกำลังเผชิญแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ บี บี ซี สั่นสะเทือนผู้บริหารระดับสูงสองคนประกาศลาออกหลังถูกเปิดโปงบิดเบือนคำพูดของทรัมป์สถานีโทรทัศน์ บี บี ซี ของสหราชอาณาจักรเผชิญวิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่เมื่อผู้บริหารระดับสูงสองคนประกาศลาออกภายในวันเดียวกันหลังถูกเปิดโปงว่ามีการตัดต่อและบิดเบือนคำพูดของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในเหตุการณ์ที่อาคารรัฐสภาสหรัฐเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันหกร้อยหกสิบสี่ ผู้ที่ลาออกคือทิม เดวี ผู้อำนวยการใหญ่และเดโบราธรผู้อำนวยการฝ่ายข่าวซึ่งทั้งคู่ยอมรับว่ามีความรับผิดชอบต่อความผิดพลาดร้ายแรงในกระบวนการออกอากาศรายงานของคณะกรรมาธิการตรวจสอบภายในระบุว่า บี บี ซี ได้ตัดตอนคำพูดของทรัมป์ที่เรียกร้องให้ผู้สนับสนุนของเขาชุมนุมอย่างสงบและอย่างรักชาติแล้วนำไปเชื่อมต่อกับประโยคที่ว่า เราต้องต่อสู้เหมือนนรก ซึ่งทำให้ผู้ชมเข้าใจผิด ว่าเขากำลังปลุกระดมให้ใช้ความรุนแรงการเปิดโปงดังกล่าวสร้างแรงกระเพื่อมในแวดวงสื่ออังกฤษอย่างหนักสื่อที่เคยได้รับความเชื่อถือสูงสุดกลับถูกกล่าวหาว่าเป็นเครื่องมือทางการเมืองนักวิเคราะห์บางรายระบุว่าเหตุการณ์นี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการสั่นคลอนสื่อกระแสหลักทั่วโลกเพราะถ้าสื่ออย่าง บี บี ซี ยังสามารถบิดเบือนข้อมูลได้ผู้ชมย่อมตั้งคำถามว่าความจริงในข่าวอื่นๆจะยังคงน่าเชื่อถือหรือไม่ บี บี ซี ออกแถลงยอมรับความผิดพลาดและขอโทษต่อสาธารณชนโดยยืนยันว่าจะทบทวนมาตรฐานจรรยาบรรณและความเป็นกลางทางการเมืองใหม่ทั้งหมดอย่างไรก็ตามความเสียหายต่อชื่อเสียงได้เกิดขึ้นแล้วผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อระบุว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ขององค์กรอายุเกือบร้อยปีแห่งนี้ขณะเดียวกันฝ่ายสนับสนุนของโดนัลด์ทรัมป์ในสหรัฐต่างยกย่องว่านี่คือชัยชนะของความจริงเหนือข่าวเท็จเหตุการณ์นี้ยังทำให้กระแสต่อต้านสื่อกระแสหลักกลับมารุนแรงอีกครั้งในสหรัฐและยุโรปสะท้อนการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ของยุคข่าวสารที่ความโปร่งใสและความรับผิดชอบกำลังกลายเป็นปัจจัยชี้ชะตาความน่าเชื่อถือของสื่อระดับโลกจากการล่มสลายของสองผู้นำในสื่อเก่าแก่ที่สุดของอังกฤษโลกเริ่มตั้งคำถามใหม่ว่ายังมีความจริงใดที่ถูกปิดบังอยู่หลังกล้องและนั่นคือจุดเริ่มต้นของแรงสั่นสะเทือนในสหรัฐที่กำลังขยายต่อไปในข่าวถัดไปเปิดโปงขบวนการแอนติฟาเตรียมก่อเหตุโจมตีติดอาวุธ เอฟ บี ไอ ถูกกล่าวหาปิดบังข้อมูล สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเปิดเผยข้อมูลชุดใหม่ที่สร้างแรงสะเทือนในกรุงวอชิงตัน เมื่อสมาชิกสภาจากพรคารีพับลิกัน นายแบรี ลาวเดอร์มิล เปิดเอกสารระบุว่ากลุ่มหัวรุนแรงแอนติฟาได้วางแผนก่อเหตุโจมตีติดอาวุธต่ออาคารรัฐสภาสหรัฐเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันหกร้อยหกสิบสี่ และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ เอฟ บี ไอ รู้ล่วงหน้าแต่กลับไม่ดำเนินการใดๆเพื่อป้องกันตามรายงานที่เผยแพร่โดยคณะกรรมาธิการความมั่นคงพบว่าเจ้าหน้าที่ภาคสนามหลายสิบแห่งของ เอฟ บี ไอ ได้ส่งสัญญาณเตือนเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของกลุ่มหัวรุนแรงซึ่งมีแผนจะสอดแทรกเข้ามาในกลุ่มผู้ชุมนุมที่สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์แต่คำเตือนเหล่านั้นกลับถูกเพิกเฉยโดยผู้บริหารระดับสูงข้อมูลยังระบุว่าในวันเกิดเหตุมีสายลับของ เอฟ บี ไอ ว่า ยี่สิบหก นายอยู่ในพื้นที่และหลายคนรายงานความเสี่ยงที่จะเกิดความรุนแรงแต่รายงานถูกปิดทับในระบบนายลาวเดอร์มิลให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความบังเอิญแต่เป็นการเพิกเฉยโดยเจตนาเพื่อผลทางการเมืองเพราะหลังจากเหตุการณ์นั้นกลุ่มการเมืองฝั่งซ้ายได้ใช้เหตุจลาจลดังกล่าวโจมตีโดนัลด์ทรัมป์อย่างต่อเนื่อง และสร้างภาพว่าเขาคือผู้ปลุกระดมทั้งที่หลักฐานจำนวนมากชี้ว่ากลุ่มแอนติฟาเป็นผู้เริ่มต้นความรุนแรงเอกสารชุดนี้สร้างแรงกดดันอย่างหนักต่อ เอฟ บี ไอ และกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐหลายฝ่ายเรียกร้องให้มีการสอบสวนอิสระเพื่อเปิดเผยว่าทำไมสัญญาณเตือนจำนวนมากจึงถูกปิดเงียบขณะที่ฝ่ายประชาธิปไตยพยายามปฏิเสธความเกี่ยวข้องโดยอ้างว่าเป็นการตีความข้อมูลผิดนักวิเคราะห์ทางการเมืองมองว่าเหตุการณ์นี้อาจเปลี่ยนภาพการรับรู้ของประชาชนที่ถูกบอกว่าการจลาจลาวันนั้นคือการก่อกบฏของผู้สนับสนุนทรัมป์เพราะเมื่อความจริงค่อยๆถูกเปิดเผยสังคมเริ่มตั้งคำถามว่ามีใครอยู่เบื้องหลังการวางแผนครั้งนั้นและทำไมหน่วยงานด้านความมั่นคงถึงปล่อยให้เหตุการณ์ลุกลามจนเกือบกลายเป็นโศกนาฏกรรมระดับชาติเรื่องนี้ไม่เพียงเป็นประเด็นทางการเมืองในประเทศแต่ยังสะท้อนปัญหาความโปร่งใสของหน่วยงานด้านความมั่นคงของสหรัฐที่กำลังถูกจับตามองจากทั่วโลกทรัมป์ประกาศคืนเงินภาษี สองพัน ดอลลาร์ต่อคนจุดกระแสเศรษฐกิจครั้งใหญ่ทั่วสหรัฐ อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สร้างความประหลาดใจให้กับทั้งวอชิงตันและตลาดโลกเมื่อประกาศโครงการจ่ายเงินปันผลจากภาษีศุลกากรให้กับประชาชนอเมริกันทุกคนเป็นจำนวน สองพัน ดอลลาร์ต่อคนโดยเงินดังกล่าวมาจากรายได้มหาศาลที่รัฐบาลสหรัฐเก็บได้จากภาษีสินค้านำเข้าจากจีนและประเทศอื่นๆทรัมป์ระบุว่านี่คือผลลัพธ์ของนโยบายภาษีศุลกากรที่เขาผลักดันมาตั้งแต่ปี สองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อสร้างอุตสาหกรรมภายในประเทศและลดการพึ่งพาจีนเขากล่าวว่าประเทศสหรัฐกำลังกลับมาแข็งแกร่งและมั่งคั่งที่สุดในโลกอัตราเงินเฟ้อต่ำตลาดหุ้นทำสถิติสูงสุดและเงินกองทุนบำนาญของประชาชนอยู่ในระดับที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์โครงการนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นการคืนกำไรให้ประชาชนโดยตรงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจมองว่าเงินปันผลดังกล่าวจะช่วยกระตุ้นการบริโภคในประเทศ เพิ่มความเชื่อมั่นของชนชั้นกลาง และกระตุ้นการผลิตภายในอย่างกว้างขวาง ขณะเดียวกันยังเป็นการส่งสัญญาณทางการเมือง ว่าทรัมป์พร้อมกลับมาทวงตำแหน่งผู้นำอีกครั้งในเวทีเลือกตั้ง ตลาดหุ้นสหรัฐตอบรับทันทีหลังคำประกาศ โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวขึ้นต่อเนื่อง บริษัทผลิตภายในประเทศ หลายแห่งรายงานยอดสั่งซื้อ เพิ่มสูงกว่าปกติ ภาคการลงทุน และผู้บริโภค ต่างมองว่านโยบายของทรัมป์จะช่วยลดการพึ่งพาหนี้สินของรัฐบาล และเสริมความแข็งแกร่งของค่าเงินดอลลาร์ในระยะยาว นักวิเคราะห์บางส่วนระบุว่าการคืนเงินภาษีครั้งนี้ไม่เพียงเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่มีประสิทธิภาพ เพราะมันแสดงให้เห็นภาพลักษณ์ของผู้นำที่ให้ความสำคัญกับประชาชนก่อนระบบทุน และสามารถสร้างแรงสนับสนุนมหาศาลจากผู้มีสิทธิเลือกตั้งในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจโลกยังเปราะบาง ในขณะที่สหรัฐเริ่มต้นมาตรการทางเศรษฐกิจครั้งใหม่ ความเปลี่ยนแปลงนี้อาจสะท้อนแนวโน้มใหม่ของโลกที่แต่ละประเทศเริ่มหันกลับมามองเศรษฐกิจภายในของตนเอง มากกว่าการพึ่งพาระบบการค้าเสรีเช่นที่ผ่านมา สามเหตุการณ์ใหญ่ที่สะเทือนความเชื่อมั่นและเขย่าระบบโลก สามข่าวจากสหรัฐในรอบสัปดาห์เดียวกัน ได้กลายเป็นภาพสะท้อนการเปลี่ยนแปลงของยุคสื่อและอำนาจทางการเมืองระดับโลก จากการล่มสลายของความน่าเชื่อถือในสื่อกระแสหลัก ไปจนถึงการเปิดโปงขบวนการทางการเมืองที่ซ่อนอยู่ใต้ฉากของประชาธิปไตยและสุดท้ายคือการกลับมาของผู้นำที่ประกาศคืนผลประโยชน์ให้กับประชาชนโดยตรง ทุกเหตุการณ์ล้วนมีจุดร่วม คือการฟื้นฟูคำว่าความจริง และความรับผิดชอบ ซึ่งถูกละเลยมานานในโลกยุคข้อมูลท่วมท้น เหตุการณ์แรกที่ บี บี ซี ต้องสูญเสียผู้นำระดับสูงสองคน เป็นเหมือนการลั่นระฆังครั้งใหญ่ของสื่อโลก เมื่อองค์กรที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นกลาง ต้องยอมรับว่าตนเองได้บิดเบือนข้อมูลเกี่ยวกับโดนัลด์ทรัมป์ความผิดพลาดครั้งนี้ไม่ใช่เพียงปัญหาทางเทคนิค แต่เป็นรอยร้าวในจิตวิญญาณของสื่อที่ควรยึดมั่นในความจริง เหตุการณ์นี้ส่งผลให้สาธารณชนทั่วโลกหันมาตั้งคำถามกับทุกข่าวที่ตนเสพ ว่ามันเป็นความจริงทั้งหมด หรือเป็นเพียงสิ่งที่ถูกคัดสรรเพื่อกำหนดมุมมองของผู้ชม ต่อมาการเปิดโปงขบวนการแอนติฟา โดยสภาคองเกรสสหรัฐเป็นเหมือนการเปิดม่านให้เห็นด้านมืดของระบบการเมืองภายในประเทศที่มักอ้างถึงความโปร่งใสและเสรีภาพเหตุการณ์นี้ทำให้สังคมอเมริกันเริ่มสงสัยว่าความขัดแย้งทางอุดมการณ์ที่ยืดเยื้อมาหลายปีอาจไม่ได้เกิดขึ้นอย่างธรรมชาติหากแต่มีแรงขับเคลื่อนจากเบื้องหลังซึ่งใช้ข้อมูลและการบิดเบือนสร้างความแตกแยกเพื่อผลประโยชน์ทางอำนาจเมื่อหน่วยงานอย่าง เอฟ บี ไอ ถูกกล่าวหาว่ารู้แต่เลือกเงียบความศรัทธาที่ประชาชนมีต่อสถาบันความมั่นคงก็สั่นคลอนอย่างรุนแรงสุดท้ายการประกาศจ่ายเงินภาษีคืน สองพัน ดอลลาร์ของโดนัลด์ทรัมป์ไม่เพียงเป็นมาตรการทางเศรษฐกิจแต่ยังเป็นการท้าทายระเบียบโลกแบบเดิมที่ผูกขาดโดยชนชั้นนำทางการเงิน โครงการนี้ตอกย้ำแนวคิดที่ว่าความมั่งคั่งของประเทศควรกลับไปอยู่ในมือของประชาชน ไม่ใช่ในกระเป๋าของบริษัทข้ามชาติหรือสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่การเคลื่อนไหวของทรัมป์ครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นทั้งนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจและยุทธวิธีทางการเมืองที่สามารถสร้างความนิยมได้อย่างมหาศาลสามเหตุการณ์นี้แม้จะเกิดในสหรัฐแต่สะเทือนถึงทุกมุมโลกเพราะมันสะท้อนถึงการล่มสลายของโครงสร้างอำนาจเก่าที่เคยควบคุมการรับรู้ของผู้คนทั้งสื่อที่เคยชี้นำความคิดทั้งระบบราชการที่เคยปิดบังข้อมูลและกลุ่มผลประโยชน์ที่เคยกำหนดนโยบายเศรษฐกิจทุกอย่างกำลังถูกเปิดโปงทีละชั้นโดยพลังของสังคมออนไลน์และผู้คนที่เริ่มตื่นรู้ สำหรับประเทศไทยเหตุการณ์เหล่านี้เป็นบทเรียนที่น่าคิดในยุคที่ข้อมูลข่าวสารแพร่กระจายอย่างรวดเร็วการรักษาความเป็นกลางความโปร่งใสและการรับผิดชอบต่อสาธารณะคือสิ่งที่จะตัดสินความน่าเชื่อถือของทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือรัฐบาล เมื่อสหรัฐกำลังเผชิญจุดเปลี่ยนแห่งความจริงโลกทั้งโลกจึงกำลังเดินเข้าสู่ยุคใหม่ที่สัจจะและศรัทธากลับมามีค่าน้ำหนักเหนือคำโฆษณาอีกครั้งและในขณะที่ความจริงเริ่มเปล่งเสียงของมันออกมาโลกกำลังมองย้อนกลับมาที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่าประเทศไทยซึ่งยืนหยัดอยู่บนเส้นทางของศักดิ์ศรีและอธิปไตยจะเลือกเดินต่อไปด้วยความมั่นคงแบบใด ตลอดรายการวันนี้เราได้ติดตามห้าประเด็นใหญ่ที่สั่นสะเทือนทั้งประเทศและโลกตั้งแต่เหตุระเบิดชายแดนที่ทำให้ไทยต้องระงับข้อตกลงสันติภาพจนถึงการเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศที่ยืนหยัดปกป้องอธิปไตยเหนือฟ้าจากนั้นสายตาของเราได้ขยับไปยังเวทีโลกเห็นการสั่นสะเทือนของสื่อเก่าแก่อย่าง บี บี ซี การเปิดโปงความจริงเบื้องหลังเหตุการณ์ทางการเมืองในสหรัฐและปิดท้ายด้วยนโยบายคืนเงินภาษี สองพัน ดอลลาร์ของโดนัลด์ทรัมป์ที่เคยหย่าระบบเศรษฐกิจโลกเหตุการณ์ทั้งหมดแม้แตกต่างกันในบริบทแต่มีสิ่งหนึ่งที่เชื่อมโยงกันคือคำว่าความจริงและศักดิ์ศรีเมื่อสันติภาพไม่อาจสร้างได้จากคำพูดเพียงอย่างเดียวความจริงจึงกลายเป็นรากฐานเดียวที่ทำให้โลกเดินหน้าต่อได้โดยไม่หลงทางประเทศไทยในวันนี้กำลังเผชิญจุดเปลี่ยนของภูมิภาคและบทเรียนจากต่างประเทศก็ย้ำชัดว่าความโปร่งใสและการยึดมั่นในหลักการคือกำแพงสุดท้ายที่ปกป้องเราไม่ให้ถูกกลืนไปกับกระแสแห่งผลประโยชน์ สำหรับผู้ชมที่ติดตามมาตลอดเราอยากฝากข้อความหนึ่งไว้ในใจว่าความจริงอาจเจ็บปวดแต่ไม่เคยทำร้ายชาติความเงียบอาจสบายแต่ไม่เคยสร้างอนาคตสิ่งที่เราทุกคนทำได้คือเฝ้ามองด้วยสติตั้งคำถามด้วยเหตุผลและยืนหยัดเพื่อความถูกต้องก่อนจะจบรายการคืนนี้ทีมข่าวของเราขอสรุปอีกครั้งห้าประเด็นสำคัญ หนึ่ง ไทยระงับข้อตกลงสันติภาพหลังเหตุระเบิดชายแดน สอง กองทัพอากาศพร้อมรบประกาศยุติข้อตกลงกับกัมพูชา สาม บี บี ซี สูญเสียผู้นำสองคนจากคดีบิดเบือนข่าว สี่ สภาคองเกรสเปิดโปงขบวนการแอนติฟา และ ห้า ทรัมป์คืนเงินภาษีให้ประชาชน สองพัน ดอลลาร์ต่อคน ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าโลกกำลังเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว และประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนั้น ขอให้ผู้ชมทุกท่านรักษาความสงบในใจ และความชัดเจนในความคิด เพื่อมองเห็นความจริงในทุกเหตุการณ์ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการของเราในวันนี้ หากท่านเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ โปรดแสดงความคิดเห็นเพื่อแลกเปลี่ยนมุมมอง หากท่านต้องการให้ความจริงเดินทางต่อไป โปรดแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนและครอบครัว และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญจากทั้งในประเทศและทั่วโลก ขอให้ทุกท่านมีความสุขในค่ำคืนนี้ ทีมข่าวของเราขอกล่าวสวัสดีครับ